เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้าย 12,340 บาทนะครับจะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะครับคลิปนี้มีคำตอบกันครับ 60 เดือนสุดท้ายหมายความว่าอย่างไรนะครับ60 เดือนสุดท้ายเรามาจากนะครับ การเอา 60 เดือนนะครับของการเป็นผู้ประกันตนนะครับสุดท้ายนะก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงมาบวกกันแล้วหารด้วย 60 ก็เท่ากับ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ นั่นเองเพราะฉะนั้น 60 เดือนสุดท้ายเนี่ย คุณได้เท่าไหร่เนี่ยนะครับ อาจจะได้ไม่เท่ากันนะครับไม่เป็นไรมาบวกกันและหารด้วย 60 นะ เอาละ เงินชราภาพนะครับเริ่มมีการเก็บเงินสมทบนะครับตั้งแต่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใดนะครับผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพจึงต้องมีการนำส่งตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปเท่ากับปัจจุบันคือ 24 ปีนะครับ 66 ลบ 42 เงินบำนาญชราภาพนะครับถ้าเราจ่ายเงินสมทบนะครับครบหรือเกิน 180 เดือนเราจะได้เงินบำนาญชราภาพ20% ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงจ่ายมากกว่านะครับ180 เดือนมีการปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีก1.5% ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือนนั่นเองนะครับ เท่ากับว่าส่งเงินสมทบประกันสังคม 35 ปีจำนวน 12,340 บาทนะครับวิธีการคิดคำนวณส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 35 ลบ 15 เท่ากับ 20 ปี สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 20 เท่ากับ 30% นะครับ 20% เดิมบวก 30% ที่ได้เพิ่มนะครับเป็น 50% 50% ของ 12,340 บาทนะครับเท่ากับ 6,170 บาทเป็นเงินบำนาญให้กับคุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคม 30 ปีจำนวน 12,340 บาทนะครับส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 30 ลบ 15 เท่ากับ 15 ปีนะครับสูตรคำนวณ 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 22.5% ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น 42.5% 42.5% ของ 12,340 บาทนะครับเท่ากับ 5,245 บาทเป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ทำงานส่งประกันสังคมมา 25 ปีจำนวน 12,340 บาทนะครับส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 25 ลบ 15 เท่ากับ 10 ปีนะครับสูตรคำนวณ 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 15% ที่ได้เพิ่มเป็น 35% 35% ของ 12,340 บาทนะครับเท่ากับเงินบำนาญ 4,319 บาทนะครับเป็นเงินบำนาญตลอดชีวิต ทำงานส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 20 ปี จำนวน 12,340 บาทนะครับวิธีการคิดดังนี้ 20 ลบ 15 เท่ากับ 5 ปี ส่วนที่เกินมานะครับสูตรคำนวณ 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 7.5% ที่ได้เพิ่มเป็น 27.5% 27.5% ของ 12,340 บาทนะครับเท่ากับ 3,394 บาทเป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิตนะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคม 15 ปีนะครับจำนวน 12,340 บาทนะครับ 20% ของ 12,340 บาทเท่ากับ 2,468 บาทนะครับเป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิตนั่นเองนะครับ และในกรณีที่ส่งเงินสมทบนะครับปีจำนวนปีอื่นๆล่ะนะครับก็สามารถที่จะดูได้ตามตารางนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น 35 ปี 40 34 ปี 33 ปี 32 ปี 31 ปีนะครับตามตารางนี้เลยสามารถคำนวณได้ด้วยตัวเองง่ายๆนะครับลองถ้าใครคำนวณไม่ทันลองย้อนกลับไปดูคลิปนะครับหรือดูในซีรีส์ก็ได้มีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยที่เป็นตัวอย่างที่ผมคำนวณมาให้ดูนะครับลองคำนวณและเปรียบเทียบดูเอานะก่อนจากกันนะครับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบหรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหนหรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ www.sso.go.th นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับมาตรา 33 ส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้ เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่านแอดไลน์ SSO ไทยสแกน QR Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่น ๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา 33 39 40 วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้ว เงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆ จะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ